อ้ามกราบสวัสดีกับสวีดัสครับผมกับสวัสดีผีเรียหัวก็ไปโอ้นี่ครับเนาะ โอ้ยน้ำตาสิไหลผีเรียหัวพะนะโอ้ โอเคนะครับเนาะวันนี้ก็เพิ่นคุณประหลัดนะครับเนาะคุณพ่อสุดนี่ครับเพิ่นโอ้อภินันทนาการครับผมสาปลากินเล่นๆครับให้ลูกเห็นร้านกินเป็นวันนะครับนี่ครับนี่ครับนี่เจ้าของสาครับผมโอ้ยน้ำตาจะไหลครับผม อันนี้นี่ผมอันนี้คนนี้นี่เจ้าของสาผู้นี้ครับเอื้อยครับผมคุณเตยครับผมคุณเอเตยครับผมผมเจอเพื่อนเอื้อยแล้วครับเนาะเอื้อยโอ้ย
คุณนายเตย
ผมบอกคุณนายเนี่ยเพิ่นไว้ผมบอก โอเคมันเป็นความลับของทางราชการครับนี่ เดี๋ยวเอาอาจารย์มาครับ นี่ครับผมช่างชาญโอ้อันนี้เป็นอภินันทนาการจากเรากันครับเบิดไปแล้วสาสองหน่วยอ้ายจักหน่อยเนี่ยกัน
มาแซ่บ
เอ้ยน้ำตาจะไหลครับผมโอ้ยนอนนอนเนาะ โอเคครับมาที่นี่มาพ่อยเดี๋ยวไปโทรคนโทรคนนะครับเนาะอันนี้ครับน้าวิครับโอ้ยมาเลยครับเตรียมเหนียงคนได้ โอ้
เต็มเนียงแล้ว
โอ้ยน้ำตา เอากันเอาสู่คนครับเอาสู่คนครับเอาสู่คน อันนี้ก็ แต่งตัวบลอจะว่ากันนะครับเนาะอันนี้คุณนักบินครับผมนี่ครับวันนี้นางเอกนางโป๊แม่นางเอกนางโป๊
ผมอีกแล้วเมื่อกี้
อ๋อมือเราก็รับดาที่
แซ่บๆเด้
นานเป็นไงครับผมโอ้ยน้ำตาสิไหลครับ นี่ครับเจ้าของซาเพิ่นนะครับนี่สุดครับผมกับเรื่อยๆไอ้คำนพลคนเดิมครับผมนี่มือแทงครับแทงคนกันได้แทงยังกันได้แทง
แทงอย่างเดียว
เอาอันนี้ครับเพิ่นเต็มเนี้ยครับเพิ่นเนี่ยเลยครับ นี่ นี่ครับคุณน้าคนสวยครับโอ้ขาดเราบ่ได้ครับเออยิ้มนะอยู่บ้านครับอยู่บ้านนะ นั่นครับโอ้ยน้ำตาสิไหลครับโอ้ยผมจะกินปิ้งปลาทุกกินประมาณนี้ครับปิ้งปลาครับผมเดี๋ยวผมจะขายขอไทยไปทาราช็อตทาราช็อตนะครับอันนี้ก็เป็นต้มเอียนครับต้มเอียนโอ้ใส่สมุนไพรพอครับนี่
แล้วก็ไปต้มเอียน
โอ้น้ำตาสิไหลครับผม คุณน้าคนสวยบอกผมกับ นี่ครับนี่ ใช่ไหมครับนี่
เอานี่แม่นี่แม่ไทยมาเบิ่งกันนี่เพิ่นแน่
บ่อย่ามาทายอย่ามาทาย
เด้อเป็นหยังนี่นี่
ปฏิหายผม
บ่บ่หลงให้
โอเคครับนี่ครับนาแตนครับผมนี่เพิ่นไม่ค่อยออกเสื้อเพิ่นเข้าเพิ่นเขินครับผม น้ำตาจะไหลครับผม ผมสิขอข่าวฟังไปฟังผุนนะครับนี่โอ้ เก็บภาพบรรยากาศ
เพิ่นรับไทยถาเพิ่นรับนั่น
บ่ปฏิหายผม
บ่ให้ดอก
ตอนนี้ก็เลิกไปเรื่อยๆผมย่างครับย่างย่างสาวขาครับผม นี่ครับเว้ยเพิ่นว่าโอ้ยผมรักไทยจุดนะ เพิ่นเขินครับผมเป็นความลับของทางราชการพระเพิ่นว่านะครับเนาะ นี่ครับเนาะอันนี้ครับผู้ใดบ่ครับผมดีครับ เดี๋ยวครับผมบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อเด้อ โอ้ยครับมีนะครับมันหนีไปหนีบ่ได้ครับผมนี่ครับเนาะแขกผู้มีเกียรติครับผมนี่ เพิ่นมากินเขานะครับนี่ โอ้นี่ครับเนาะ อันนี้ผมกับพ่อจ้าเพิ่นจ้าสวัสดีครับผู้ใดบ่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับคุณประหลัดครับผมนี่ครับนี่เจ้าของสาครับผมนี่เป็นกินของกับลูกกับหลานไปนะครับนี่แต่ผมว่าเบิ่งไกลๆครับผมอภินันทนาการจากเล่าเด็กครับนี่ โอ้ยน้ำตาจะไหลกันนี่ครับนี่ โอเคครับ ผมจะขอเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับเลยเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งสานะครับเนาะ ดีครับ นะสูงครับผม โอ้ ขาวไปเลยครับ สูงหน่อยนะ นั่น น้ำตาจะไหล
เอาดี มึงจะมาหาใกล้กูได้เลย
โอ้ นอนเนาะ โอเคครับ ผมสิพาไปเบิ่งสานะครับ บัดนี้สาที่ว่าเพิ่นสาให้กินเล่นๆ เพราะว่านะครับเนาะ นี่ครับ สานี่ละ โอ้ นี่ครับ นี่ น้ำท่วมหัวยืนมือเพิ่นว่านะครับเนาะ นี่เนาะ โอ้ นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับเนาะ ผมสิขอไปปรุงครับ ขอไปเป็น โอ้ เดี๋ยว ไอ้เจ้านั่นก็ได้ ไอ้เจ้านั่นก็ได้ โอเค เดี๋ยวผมจะขอเก็บช็อตนี้ ผมขอกราบสวัสดีสวีดัสก่อนนะครับเนาะ สวัสดีผีไม่เรียกหัวครับวันนี้ โอเคผม สวัสดีครับ อาชา